กล้วยครับกล้วยกล้วยใหม่ๆจากสวนเลยครับกล้วยครับ กล้วยไหมครับ
เฮีย กล้วยนี่ขายยังไงครับเนี่ย
อ๋อหวีละสามสิบบาทครับ
สามสิบบาท
ครับผม
งั้นผมเอาสองหวีแล้วกันเฮีย ขอหวีที่สวยๆหน่อยนะ
วางใจได้เลยพ่อหนุ่มกล้วยร้านเฮียสวยทุกหวี
อ๋อ
ไม่ใช่หวี
ไม่ใช่หวีแบบนั้นอ๋อ
ไม่ใช่
หยอกหยอกเฮียหยอก
พ่อหนุ่มนี่หล่อไม่พออารมณ์ดีด้วยนะเนี่ย
<laughs> ครับ
อ่ะหกสิบบาทจ้า
อ่านี่ครับ
ขอบคุณมากนะพ่อหนุ่ม
ครับผม
ไว้เอารุ่นใหม่นะ
ได้เลยครับ
โอ้ยมาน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 
ผมไปก่อนนะเฮีย
ครับผม กล้วยไหมครับกล้วยสดๆจากสวนเลยครับ กล้วยไหมครับ กล้วยครับกล้วย
เฮีย นี่มันอะไรกันนะเฮีย ไหนบอกกล้วยเฮียสวยสดทุกหวีไง นี่ทำไมมันเน่าเหี่ยวแบบเนี้ยนี่เฮียโกงผมเหรอ
นี่คุณตั้งใจจะมาหาเรื่องผมหรือเปล่าเนี่ยคุณก็ซื้อกล้วยไปตั้งนานแล้วคุณอาจจะเผลอไปตากแดดหรือไปทำตกที่ไหนมาก็ได้
ก็ได้ ถือว่าเป็นวันซวยของผมแล้วกัน เออเฮีย ช่วงนี้เฮียได้ข่าวไหมว่ามีมิจฉาชีพจมูกโตคนหนึ่งกำลังออกอาละวาดอะ เป้าหมายของมันคือ ไอ้พวกที่ขายผลไม้แบบเฮียนี่แหละ
คุณอย่ามาหลอกผมเลยนะ ผมไม่เห็นได้ข่าวเลย
ผมจะหลอกเฮียทำไมล่ะ นี่เฮียคงเพิ่งย้ายมาอยู่แถวนี้สิเลยไม่ได้รู้ข่าวอะ
แล้ววิธีการหลอกของมันเป็นยังไงอะ
งั้นเอางี้เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการของมันให้เฮียดูแล้วกัน ก่อนอื่นเลยนะมันจะขอเหมากล้วยของเฮียเนี่ยทั้งหมดนี่เลยแล้วแน่นอนว่าเฮียก็ต้องดีใจถูกไหม
ใช่ใช่
แล้วหลังจากนั้นนะเฮียก็ต้องช่วยมันขนขึ้นรถถูกไหม
ใช่ใช่
เอาแล้วรออะไรอ่ะก็ขนสิ พอขนเสร็จมันก็จะถึงเวลาจ่ายเงินถูกไหม
ใช่ใช่
เออแล้วจากนั้นมันก็จะออกอุบายว่ามันไม่ได้พกเงินสดมา
แล้วไงต่อ
แล้วจากนั้นมันก็จะขึ้นมันก็จะขึ้นรถมอเตอร์ไซค์แบบนี้แล้วก็บอกว่า ขอสแกนจ่ายได้ไหมเอามือถือของคุณนะขอสแกนจ่ายได้ไหมอะไรแบบนี้
จากนั้นล่ะ
เอาก็เอามือถือมาสิ
อ๋อ อ๋อนี่นี่นี่
เออ จากนั้นมันก็จะทำท่าทีว่าสแกนแล้วตืดอะไรแบบนี้แล้วจังหวะนี้นะห้ามกระพริบตาเลยนะห้ามกระพริบตาแม้แต่นิดเดียวเลยนะนี่มันก็จะเอามือเนี่ยจับอย่างนี้จับมือแฮนด์อย่างนี้แล้วมันก็จะมันก็จะสตาร์ทรถอย่างนี้อย่างนี้แล้วมันก็จะไปบึ้นอย่างนี้เลยนะ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง เอ้าเฮ้ยกล้วยกู ไอหัวโกยเอ้ย